ปะเข้าไปกินสุกี้กันทุกคน
นี่มีชื่อแม่อยู่เห็น
เออ จองเสร็จแล้วเขา มานั่งกินสุกี้กัน
ใส่กับ
กำลังสั่งนะคะทุกคน
เอามาม่าเอาอะไรนะถุงไม้ไผ่ วุ้นเส้น
จัดจาน
C'est les fleurs violets qui fait.
ก็มาหยิบจานนะคะทุกคน ลี หิมพ่องมองเชให้โน สาหร่าย
สามารถ
คือหนาวเกินอ่ะ มาแล้ว
จะคิด
สวัสดีค่ะมากินสุกี้นะคะทุกคนดูดิ สั่งแบบเต็มโต๊ะเลยนะคะมีมาม่ามีกุ้ง
อ๋อเออมันต้องเปิดแฟลช
มาอีกแล้วจ้า
อ่ะบิลลี่เนื้อ เอง เฮ้ยพอใช้
อันนี้มันคือบุฟเฟ่นะคะทุกคนเราก็สั่งได้อีก
ไม่ใช่แบบนี้แต่เป็นแบบ
2 ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนะคะทุกคนบุฟเฟ่เนี้ย ปลาดอลลี่ อันนี้เราเอาของเพิ่มได้นะทุกคนถ้าเราจะกินอีก
เมา
ชีสนะคะทุกคน จุ่มชีสนะคะทุกคน ชีสปิดตี 5นะคะทุกคนใกล้คอนโดหิวก็เดินมากินได้เลยจ้า นี่หมูสาหร่ายนะคะแล้วก็ปลา
ด้วยถ้าได้เพียน
คือแบบ แต่คือวันๆนั่งอยู่แต่นะ
มันมั่นคงแล้ว
เอาชีสราดกุ้งอุ้ยมอง เกลี้ยงค่ะทุกคน อิ่ม
Tu veux?